ฮูลิแกนบอลไทยขอเสนอ เจอพิษโควิด อัตราค่าตอบแทนผู้ตัดสินเงินหายกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดอัตราเงินผู้ตัดสินฟุตบอลทุกลีกทุกถ้วย ทั้งเต็มจำนวนและหัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชิ้ตดำลีกรองคงร้องแน่ ไทยลีกสามไลน์แมนเหลือคนละพัน ผู้ตัดสินที่สี่ได้หกร้อยบาท เปิดอัตราบัญชีหลักเกณฑ์และอัตราท้ายระเบียบคณะกรรมการกีฬาอาชีพว่าด้วยการช่วยเหลือ การส่งเสริม และการสนับสนุนผู้จัดการแข่งขันกีฬาอาชีพฉบับที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ระบุสนับสนุนผู้ตัดสินในการแข่งขันกีฬาอาชีพตามอัตราเต็มจำนวน รวมถึงอัตราที่หักลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่สมาคมฟุตบอลแถลงว่าจำเป็นต้องหักออกจากวิกฤตขาดสภาพคล่องดังนี้ ผู้ตัดสินไทยลีกหนึ่ง คู่ละไม่เกิน เก้าพันห้าร้อย บาท จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ผู้ตัดสินไทยลีกสอง คู่ละไม่เกิน สี่พัน บาท จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพัน บาท ผู้ตัดสินไทยลีกสาม คู่ละไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาท จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ผู้ตัดสินไทยลีกสี่ คู่ละไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาท จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ผู้ตัดสิน เอฟ เอ คัพ คู่ละไม่เกิน เก้าพันห้าร้อย บาท จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ผู้ตัดสินลีกคัพ คู่ละไม่เกิน เก้าพันห้าร้อย บาท จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ผู้ช่วยผู้ตัดสินไทยลีกหนึ่ง คู่ละไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท คนละ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เท่ากับจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท คนละ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ผู้ช่วยผู้ตัดสินไทยลีกสอง คู่ละไม่เกิน ห้าพันสี่ร้อย บาท คนละ สองพันเจ็ดร้อย บาท เท่ากับจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพันเจ็ดร้อย บาท คนละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ผู้ช่วยผู้ตัดสินไทยลีกสาม คู่ละไม่เกิน สี่พัน บาท คนละ สองพัน บาท เท่ากับจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพัน บาท คนละ หนึ่งพัน บาท ผู้ช่วยผู้ตัดสินไทยลีกสี่ คู่ละไม่เกิน สี่พัน บาท คนละ สองพัน บาท เท่ากับจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพัน บาท คนละ หนึ่งพัน บาท ผู้ช่วยผู้ตัดสิน เอฟ เอ คัพ คู่ละไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท คนละ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เท่ากับจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท คนละ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ผู้ช่วยผู้ตัดสินลีกคัพ คู่ละไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท คนละ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เท่ากับจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท คนละ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ผู้ตัดสินที่สี่ ไทยลีกหนึ่ง คู่ละไม่เกิน สามพันเจ็ดร้อย บาท เท่ากับจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ผู้ตัดสินที่สี่ ไทยลีกสอง คู่ละไม่เกิน สองพันเจ็ดร้อย บาท เท่ากับจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ผู้ตัดสินที่สี่ ไทยลีกสาม คู่ละไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาท เท่ากับจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกร้อย บาท ผู้ตัดสินที่สี่ ไทยลีกสี่ คู่ละไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาท เท่ากับจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกร้อย บาท ผู้ตัดสินที่สี่ เอฟ เอ คัพ คู่ละไม่เกิน สามพันเจ็ดร้อย บาท เท่ากับจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพัน แปดร้อยห้าสิบ บาท ผู้ตัดสินที่สี่ลีกครับ คู่ละไม่เกิน สามพันเจ็ดร้อย บาท เท่ากับจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ทั้งนี้ไทยลีกสามและไทยลีกสี่ได้ควบรวมเป็นลีกเดียวกันแล้ว ติดตามข่าวสารเจลีกบอลไทยได้ที่ฮูลิแกนบอลไทย ชอบกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ซูซูกิ ดาวยิงเพื่อนชนาธิปบรรลุข้อตกลงลุยลีกเบลเยียม มูซาชิ ซูซูกิ กองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นของสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโร ทีมในศึกเจลีก บรรลุข้อตกลงในการย้ายทีมเบียร์ช็อต ทีมระดับจูปิแลร์ลีกเบลเยียมเรียบร้อยแล้ว จากการรายงานของ ยาฮู ดอท ซี โอ ดอท เจ พี สื่อประเทศญี่ปุ่นรายงานระบุว่ากองหน้าคู่หูชนาธิปสงกสินจะลงรับใช้สโมสรในเกมเปิดซัปโปโรโดม รับการมาเยือนของคาวาซากิฟอนตาเล่ ในวันเสาร์ที่ สิบห้า สิงหาคมนี้เป็นเกมสุดท้าย ก่อนเดินทางไปร่วมทีมลีกสูงสุดของเบลเยียม โดยการย้ายทีมครั้งนี้จะไม่ใช่การยืมตัว แต่จะเป็นการซื้อขาด และจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสรในเร็วๆนี้สำหรับกองหน้าลูกครึ่งญี่ปุ่นจาไมก้าวัย ยี่สิบหก ปี โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบ หลังลงเล่นในเจลีก สี่ นัด ทำได้ ห้า ประตู เป็นดาวซันโวของทีมอยู่ณขณะนี้ และกำลังย้ายไปเล่นกับเบียร์ช็อควิลไรท์ทีมแชมป์ลีกรองของเบลเยียมฤดูกาลที่ผ่านมา